วิธีเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา ผู้ถือบัตรและได้รับสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 65 สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยตนเองง่ายๆ ที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ มาดูวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทาได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย ให้กดปุ่มเมนูทำรายการด้วยบัตรประชาชน กดปุ่มเมนูเปลี่ยนรหัสบัตรประชาชน อ่านคำเตือนการทำรายการด้วยบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มถัดไป เสียบบัตรประชาชนที่ช่องสอดบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มตกลง ใส่รหัสผ่านปัจจุบันของบัตร จากนั้นกดปุ่มตกลง กำหนดรหัสผ่านใหม่ จากนั้นกดตกลง ยืนยันการเปลี่ยนรหัสใหม่ จากนั้นกดตกลง หน้าจอแสดงการทำรายการเปลี่ยนรหัสสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย คำเตือน โปรดหลีกเลี่ยงการตั้งรหัสที่คาดเดาง่าย การใช้เลขซ้ำ การใช้เลขบัตรประชาชนหรือวันเดือนปีเกิดในการกำหนดรหัสของบัตร ไม่สามารถกำหนดรหัสของบัตรด้วยรหัสเดิม 10 ครั้งหลังสุดได้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ ในกรณีที่ใส่รหัสผ่านผิดจำนวน 3 ครั้ง รหัสผ่านจะถูกล็อกต้องทำอย่างไร หากยังจำรหัสเดิมได้ สามารถปลดล็อกได้ด้วยตนเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ที่ Welfare Call Center 02-109-2345 หรือโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ในวันและเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา 8:30 น. ถึง 17:30 น.
กรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้ต้องทำอย่างไร ให้ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยเพื่อทำการยืนยันตัวตนใหม่ พร้อมกำหนดรหัสผ่านใหม่ ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนด้วยตนเองได้ง่ายๆ ที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ